สวัสดีอีกครั้งนะครับผม ดูกันซิว่าเกมนี้โอ้เกมนี้มี support เรียบร้อยแล้วครับผม เหลือ mid กับ top นะครับ ผมไม่ได้เล่น mid นานมากเลยครับนะ
I'll teach you the pain caused by love.
โอเค ตอนนี้ก็จะลองมาเล่นตัว mid ดูบ้างนะครับ
Here I am.
อาจจะไม่ได้ เทพขนาดนั้นนะครับเพราะว่าผมก็ ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ไป mid เท่าไหร่นะครับ ผมเป็นเทพเลนข้างมากกว่านะครับ ไม่มี อ๋อครบแล้วนี่หว่า มี tank มี sup มี damage มี mage นะฮะโอเคครับ Spell ผมจะเอาแฟตมากับ shift นะครับก็คือ warp นะครับ
I'll teach you the pain. I'll teach you the pain caused by love.
อาจจะยับนะครับเพราะ ผมกาก โอ้เจอนี่ด้วยไอตัว mage ตัวใหม่โคตรเกลียดเลยครับ ไอตัวไม่ใช่ mage ตัวใหม่ที่ก็เก่าแล้วแหละแต่ตัวที่ เนี่ย อ่านชื่อก็ไม่ออกนะฮะไอตัวแรกของทีมนู้นนะฮะ เป็นตัวที่ผม เบื่อที่จะเจอที่สุดเลยฮะ หมายถึงว่า ตอนที่ผมเล่นตำแหน่งอื่นนะก็คิดไม่อยากเจอรู้สึกไม่อยากเจอเหมือนกัน เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ เจอแล้วมันค่อนข้างทรมานนะครับ โอเคเดี๋ยวผมอัพ skill นี้ก่อนมันจะได้ยิงต่อเขาได้นะครับ ก็ถ้าจะให้ได้เรื่องคงต้องต่อให้ยับนะครับต้นเกม ไม่งั้นปล่อยถ้าแข่งกันตี creep เนี่ยอาจจะ
That
ทำให้ทีมลำบากนะครับตอนนี้เขาไปตุยทีม ก็ไม่รู้จะกดได้นะรอดูเขาก่อน ยังไม่ดันนะกัน มาสักทีนะฮะโอเคเขา skill ไปแล้วนะครับผมก็จะ เอ้ยเหมือนมีคนมาว่ะ
Songs of love and poison.
โอเคเขา skill ไปอีกแล้วนะครับ พอเขาไม่มี skill แล้วก็จะ วิ่งยิง skill ใส่เขานะครับ โอเคครับเขา skill ไปอีกแล้วครับ ต้องหนีเลยเหรอวะ เอาฮะกระโดดเล่นไปแล้วฮะ แหม
That
ลีลาดีจริงๆนะครับ
nearby.
โอเค skill ว่าว เอา skill เดี๋ยวมันยังมี skill เหลือนะครับ
Songs of love and poison.
รอสักครู่ ครับ เฮ้ยมึงต้องทำขนาดนี้เหรอไอการที่จะลาด creep หนึ่งตัวเนี่ยฮะ อย่างนี้เรียกกดดันได้ไหมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แสดงว่าเสมอตัวแล้วกันครับ
That heartbreaker is nearby.
ฉันว่าป่วนนะ จะกระโดดอะไรนักวะฮะ นุกามิมานะครับ แบตจะหมดนี่หว่าลืมนะเดี๋ยวเราค่อยชาร์จนะครับ
The pain of betrayal never fades.
ก็เดี๋ยวสักใกล้ๆเลเวล6ผมจะเริ่มดันนะครับตอนนี้ก็ อยู่กันแบบนี้ไว้ก่อนนะครับ มันน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอวะ
Songs of love and poison.
หายวะ
My target vanished.
โอเคเจ็บแล้วไงเอามาดิโถ
That heartbreaker is nearby.
โอเคฮะเดี๋ยวจะเริ่มดันนะครับเลนนี้คงไม่มีโอกาสได้คิวเท่าไหร่นะครับ ไปหวังพึ่งเลนอื่นดีกว่านะครับ ผมวาร์ปเลยนะครับ
The pain of betrayal never.
สวยนะ สวยเลย ชาร์จแบตก่อนเดี๋ยวลืม โอเคครับกลับมาที่เลนกันต่อเลยครับ
Songs of love and poison.
อันตีไม่ต้องกักมากเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามัน cooldown ค่อนข้างไวนะ40วิเองเดี๋ยวแป๊บๆเดี๋ยวก็มาอีกแล้วนะฮะ โอเคฮะก็กลับมาสู่โหมดดัน creep นะฮะ
That heartbreaker is nearby.
มิดเข้ามาด้วย สวยครับผม มิดหายแล้ว
The pain of betrayal never
ไปนู่นละ โอ้ไม่ได้ลาตัวหนึ่ง ว้าไม่ได้ลาสองตัวเนี่ย ด้านบนเป็นไงบ้างวะ ไหวอยู่เปล่าวะ ว้าไม่ได้เลยในเรื่องเลย
Songs of love and poison.
โอเคครับ อะไรนักวะฮะ
Sweet death.
อ๋อ เอาได้ได้ดิ ได้ครับ ก็คุ้มอยู่ไหมคุ้มอยู่นะถึงผมจะไม่ค่อยทำอะไรเลยแต่ก็ล่อให้เขาเข้ามาลึกๆได้อยู่นะครับเมื่อกี้ไม่มีแฟลชด้วย เซ็งเลย โอเคครับป่าเก็บอีกครับ สวยนะครับผมก็ไม่ได้เล่นเทพเลยนะมิด อย่างที่เห็นกันนะ กลับมาที่เลนก็ดันให้มากที่สุดนะครับ เพราะจะ ไปทำอย่างอื่นต่อนะครับ โอเคครับ
The pain of betrayal never fades.
อินุกามิมานะครับ
Songs of love and poison.
ตัวมิดเขาเริ่มขยับนะครับ ว้าไปดิวะ แตกอยู่แล้วครับไม่ทันครับ
The pain of betrayal never fades.
เห็นไหมคุณดาวอันติมันไวมากนะครับ เดี๋ยวมาอีกแล้ว
That heartbreaker is nearby.
ได้ปะ โอเคได้อยู่ครับ เล่นนี้ผมจะไม่ค่อยชอบดันมากนะเพราะมันไม่ได้มีโอกาสดันขนาดนั้นผมว่า
The pain of betrayal never fades.
ไปทำ เกมเถอะครับ อ้าวแฟดงี้สวยดิพี่ ออกไปจะโดนล่อไหมเนี่ย โอเคครับคาเคน
That heartbreaker is nearby.
ล่าง โอ้ยเกือบนะถ้าเมื่อกี้เขาเอาทีเผลอผมนี่ตายหานะครับเนี่ย ปล่อยคาเคนลงบน ล่างเรียบควบรวมตัวนะครับ มา
The pain of betrayal never fades.
พยายามที่จะยืนหลังๆนะครับ
Heartbreaker is nearby.
บิล่าไปมันด้านไหมนะครับไม่ได้เร็วมากเท่าไหร่ แต่ตรงนี้ไม่มีใครเอาต่อเลยครับ ผมก็จะไปดันตรงคีย์ตรงกลางนะครับแล้วก็ได้กลับก่อนนะเพื่อความเซฟความชัวร์ครับ
Songs of love and poison.
โอเคครับกลับดีกว่าเพื่อความชัวร์นะครับเฮ้ย เพื่อนบวกต่อครับ ว้าว ไม่เอาตัวนี้ผมไม่เอา โอเค ครับ ผมว่าทางจังหวะให้เพื่อนได้อยู่ กลับก่อนกลับของจริงแล้ว เดี๋ยวไม่ได้กลับสักทีนะครับ โอเคครับ จะทำอะไรต่อดีครับ ป้อมเขาได้ไป โอ้กำลังจะได้ป้อมที่3นะครับทีมผมได้ป้อมเดียวนะครับแต่ก็ รวยกว่าไหม ก็ค่อนข้างรวยกว่านะครับ
Pain of betrayal never fades.
ก็โอเคครับ โอเคครับ โอ้เขาดันแหลกเลยครับเขาไม่สนเราก็ดันได้นะครับ ลองดูดิคนนั้นดันคนเดียวอันนี้ดัน3คน โอ้ไม่โดน อันนี้ผมไม่เปิดอันติแล้วผมว่ามันยากไป โอเคครับ นั้นคนเดียวอันนี้3คนครับ ครับ เฮ้ยทีมผมไปแล้ว ไม่มีคนกันบ้านหรอวะ แตกเว้ย กลายเป็นเกมแข่งตีบ้อมเหรอครับ เฮ้ยชิบหายแล้วสเอ็นปะวะ เฮ้ย เฮ้ยดีคลิปตายหาหมด เฮ้ยป้อมบนแม่งไม่แตกด้วยว่ะยัดเข้
Death.
ยัดเข้เกือบเน่า ยัดโต้เกือบเน่า เฮ้ยถ้าแม่งถ้าเน่านี่ชิบหายนะ ถ้าแม่งได้นี่นอนชิบหายนะ
Pain of betrayal never fades.
ผมโฟกัสที่โอนจินะครับ เฮ้ยโอเคสวย เรื่องมา จริงตอนนี้อยากกลับมากนะ แม่งมาเยอะมากเลยครับ โอเคมันโฟกัสที่ support นะครับสวย slow ให้เพื่อนก่อนนะครับ โอ้ไม่น่าบวกครับไม่น่าบวกอะไรครับ มาเดี๋ยว โอ้ย คิวก็เยอะแต่ทำไมคิวก็ต่างกันเยอะทำไมมันตึงยังวะ โอเคครับ ด้านบนมา ตรงกลาง เฮ้ยเหลือสามทีมผมเหลือ3คนวันตอนนี้ไปเล่นไป
Songs of love and poison.
เสียวเจ็บไหม นี้ปกติยิงใครได้ก็ต้องยิงก่อนครับ กดสโลว์พื้นด้วย
Songs of love and poison.
ผมกลับไปรีเลือดแล้วว้าไปดีกว่าโอ้แต่แม่งเกิดกันหมดแล้ววะ ไงดีวะ ไปด้านล่างกับแบมปิล่าหรือไปบนดีวะ แบมปิล่าแม่งหมดหนทางได้ก้มแล้ววะ ไปบนดีกว่า3คน โอเค
The pain of betrayal never fades.
ป้อมล่างแม่งน่าจะได้ตั้งแต่แรกเว้ย แม่งเสือกไม่ได้เฉยเลย ป้อมกลางได้ที่ โอเค เฮ้ยแบ็คก่อนเถอะถอย
Gather here.
นี่นะครับ support ออกออร่ากันเวทช่วยเพื่อนนะครับโดนสะเก็ด skill ไปเมื่อกี้ก็ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่นะครับ ผมจะโฟกัสตัวอื่นนอกจากปลานะครับนอกจากปลากับแบบชิบหายแล้วตัวปลาผมว่าตายห่าวะ เฮ้ยแวมปิล่า แต่มันเข้ามาอย่างนี้ก็ต้องเอาครับ ปล่อยพลังเปิด ulti ปล่อยพลังนะครับ โอ้แทงมัน support มันเล่นดีมากนะ ผมเข้าไม่ได้เลย เฮ้ย ulti จะมาแล้ว ulti จะมาแล้ว ulti จะมาแล้ว
That
ถึกบ้าบอกคอแตกจุ๊บหายเลยสัตว์ โอ้ยอะไรวะเนี่ยเกมนี้แม่ง คงประมาทไม่ได้จริงๆเกมนี้ครับ ไอเทม แม่งตามมาจะแม่งจะครบแล้วว่ะ กลายเป็นไอ้ที่คิวมาแม่งยังเริ่มแบบกลายเป็นแบบตอนนี้เสียเปรียบเพราะว่าป้อมได้น้อยกว่านะครับแวมปิล่ากูก็ไปเปรี้ยวกลางด้วยนะ เฮ้ย ไม่ดันก็ไม่ได้นะครับเน็ตเค แตกอยู่ไหมเนี่ย เกมนี้ไม่ใช่เกม MOBA ไม่ใช่เกมที่ คิวเยอะแล้วจะชนะนะครับ แต่เป็นเกมที่ ตีป้อมได้ชนะครับ ตีป้อมแตกได้ชนะครับไม่ใช่คิวเยอะแล้วจะได้จะ win นะครับ โอเคมีคนกลับไปกันบ้านแล้ว โอ้มันตึงชิบหายแล้วว่ะ ตอนนี้ต้องดัน creep ให้ได้มากกว่านี้นะแต่ว่า เสียวผมไปคนเดียวแม่ง อินุแม่งมาเก็บ ตายหา ถ้าจะเอาก็ได้แค่เนี้ยแล้วก็ไป นะครับโอโนจิเกิดแล้วนะครับ อันนี้เป็นอะไรที่สำคัญมากนะครับต้องเอาให้ได้นะครับ
Gather here.
แวมปิล่ามันไปรอนะครับ โอ้เจ็บว่ะโอ้เจ็บว่ะ แทงสองตัวไง ผมต้องหาทางให้จัดการตัว damage มันให้ได้นะครับ อินุแล้วก็ carry มันตัว mage มาด้วย โอ้ยโดนแวมปิล่าเปิด อินุตายห่าครับสวยครับ ตอนนี้เหลือแท่งก็อยู่กองหน้ามัน โอ้ยตายห่าว่ะ สวยสวยสวย ตัว damage มันเหลือตัวเดียวแล้วแค่ตัว mage ดูปลาดุกแม่งโคตรถึกอะเดี๋ยวดูแม่งออกเลยวะ เสียงหายอีก แป๊บนึงนะครับ โอ้ย แม่งเกมนี้แม่งแปลกคือเสียงแม่งชอบหายดอน เฮ้ย เสียงชอบหายแล้วเกิดผมพับจออย่างเงี้ยเสียงมันจะหายนะครับ เฮ้ยดูดิชิบหายแพ้ว่ะไอ้เหี้ย โคตรเซ็งอะ แต่ก็ทำดีนะฮะ โอ้ ก็โอเคนะครับนี่ก็เป็น ความอัปยศอย่างหนึ่งนะครับของผม เกมนี้เลย ของวันนี้เลย เป็นแมตช์ที่แบบ ลืมเมื่อกี้จะกดดูไอเทมของไอ้ปลาดุกนะครับแต่ว่ากดไปผิดโดนอย่างเดียว ก็ออกคล้ายๆกันหมดเลยแต่ว่า เนี่ยปลาดุกแม่งถึงเป็นตัวโปรดของผมคุณเห็นปะ แม่งแบบพลิกเกมกี่รอบแบบว่า มันมีช็อตหนึ่งที่ป้อมบนเนี้ยผมไปเอาแม่งแล้วแม่งก็แบบ กดแดกปลาไว้ทันเว้ยแล้วแม่งก็แบบแม่งไม่ตายอย่างเงี้ย นี่แม่งตัวโปรดผมจริงผมว่าผม ถ้าผมจะไป rank ตอนเนี้ยหลังจากเนี้ยถ้าผมจะไปถึง rank Elite ให้ได้อะ ผมคงจะต้องเล่นอยู่แค่โฟกัสอยู่แค่ปลาดุกกับ ตัว sup ตัวใหม่เท่านั้นนะครับเพราะว่า อย่างอื่นผมก็รู้ตัวว่าผมเล่นไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะครับ แล้ว แต่เกมนี้แม่งจริงๆแม่งไม่น่าแพ้จริงๆเลย ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าไอ้การตอนแรกอะ ที่พลาดไปน่ะคือไอ้ตอนที่ตัวมิดมันมาดันเลนกลางนะครับแล้วก็ ดันป้อมกลางแตกนะครับ ตอนที่ผมอยู่ขวา3คนผมนึกว่าอยู่3คนน่ะแล้วมันจะแบบเอาเร็วกว่าด้วย แต่ว่า ตอนนั้นรู้สึกปลาดุกเอาไว้ปลาดุกแม่งจะไปกันอยู่คนเดียวเว้ยเย็ดเข้แม่งแบบ แล้วแม่ง คือจริงๆเรามีเวลาเยอะกว่าตั้งเยอะเอ้ยเรามีคนเยอะกว่าตั้งเยอะนะจะดันแตกก่อนแต่แม่งไม่แตก ผมลืมคิดไปอีกอย่างไอ้ตัว carry ของผมอะ เมื่อกี้เนี่ยไอ้ตัว นี้ นี่ แม่งไม่ได้เป็นตัวแบบตีป้อมแรงด้วยแต่ว่าจริงๆมันก็ไม่น่าจะเบาตีเบากว่าไอ้ตัว mage ของมันป่าวะ แต่มันสุดท้ายมัน แพ้ก็คือแพ้คราวหน้าคงต้อง เล่น safe กว่านี้นะครับคือว่าไม่ว่ายังไงการที่ดันปล่อยเขาดันมาถึงป้อมก็ไม่ควรให้มันเป็นอย่างนั้นนะครับควรจะแบบ โอ้ควรมากันนะครับ เซ็งเลยแล้วเสือก มันเหลือไอ้ทีเดียวแตกเว้ยจำได้ปะที่ผมบอกอะไม่เหลือไอ้ทีเดียวแตกเว้ยป้อมขวาผมนะ กลายเป็นว่าไม่ได้แต่จริงๆถ้าถามว่า ป้อมกลางถ้าสมมุติว่าแตกคนละป้อมนะสมมุติอะ เราตีในกรณีที่แตก ทั้งสองเลย เราก็เสียเปรียบนะครับการแตกป้อมกลางอะมันไม่ค่อยโอเคนะ ผมว่า แตกป้อมข้างน่าจะดีกว่าตีแตกป้อมกลางนะความเห็นผมนะ โอเคงั้นคลิปนี้ก็คงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ โอ้ยกดผิด